โอ้ย กดใจ โอ้โห กุ้งขาวครับ ติดหัวนิดเดียวครับ ปลากระบอก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะ วันนี้พบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จะพามา ลอยอวนกันนะ ตามไปลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะได้เรื่องไม่ได้เรื่องเนาะกับการลอยอวนคลิปนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มปล่อยอวนกัน ตอนนี้ก็ ปล่อยอวนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเดี๋ยวจะขึ้นไปพักแล้วก็จะลงมากู้ไปรอบๆสักประมาณ 15 นาทีต่อรอบนะครับ ระหว่างรอกู้ปลาก็ เด็กน้อยเจ้าประจำนะครับ มันมาอีกแล้วอันน่ะ ไอยูโรกับไอคนนอกหน่อยเจ้าเอนะครับ มันก็เป็นเด็กน้อยอยู่แถวๆบ้านช่างณเดชน์เนี่ย <laughs> ลงทะเลไม่ได้ มันเห็นนี่มันตามบุ๊กทันทีครับ อีโปงครับมาแล้ว ปลาอีโปงเนี่ยมันเป็นญาติๆกับปลาจวดนะครับ ปลากดครับตัวนี้ ของดีมาแล้วครับ ของดีของเด็ดนะ กุ้งขาวครับ วันนี้ น้ำมัน เขาเรียกว่ามันตกช่วงน้ำเสียพอดี น้ำเสียเนี่ยภาษาชาวบ้านก็คือ มันตกช่วงน้ำขึ้นกับลงเนี่ยไม่เยอะน้ำก็จะกลางๆอย่างเงี้ยครับมันจะไม่แห้งสุดลงสุด การลอยอวนเนี่ยก็จะไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่า ไม่มีอะไรทำก็มาหากับข้าวครับ ตัวนี้อีโปงเหมือนเดิมครับ ปลาชายฝั่ง ผมเองเนี่ย พอมาทำ YouTube เนี่ย ก็ค่อนข้างจะ ได้เปรียบเรื่อง เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับชุมชนเขามากแล้วก็ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับอันตรายต่างๆเช่นโรคระบาดเนี่ยเนาะก็เป็นห่วงคนที่ ต้องอาศัยทำงานคลุกคลีอยู่กับชุมชนใหญ่ๆอะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยก็แทบจะเสี่ยงด้วยกันทั้งหมดแล้วแต่ว่า วิถีบ้านๆวิถีบ้านนอกอย่างที่ช่างณเดชน์กำลังทำอยู่เนี่ยเหมือนกับว่า มันก็ save ตัวเองไปในตัวมันไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครก็อยู่กับธรรมชาติกับป่ากับเขาครับ ไม่รู้มุมนี้ย้อนแสงหรือเปล่านะ <laughs> ให้ยูโรขยับหา กุ้งอีกแล้วนะครับ นี่ รอบแรก ได้ราวๆสัก เนี่ย เกือบ10ตัวเหมือนกันแต่ว่าไปดูรอบ2ครับว่าจะได้เท่าไหร่ไป ตรงไหน กุ้งครับกุ้ง สดๆจากคลังอาหาร ของท้องทะเลนะครับ ตัวนี้ครับ โอ้ย กดใจ โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยว ตัวนี้นี่ กดเหลืองนะแต่ว่าตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ของดีฮะ ตัวนี้ชื่นใจครับ ของดีมาอย่างต่อเนื่องครับ นี่ กุ้งขาวนะ สุดหัวอ้วนของรอบที่2พอดีครับนี่ เดี๋ยวขึ้นไปพักก่อนแล้วก็ มาลุ้นรอบ3กันครับ พอช่วงพักเบรกนี่ ไอ้ตากล้องกับเพื่อนมันก็เอาแล้วนะครับ <laughs> อย่างเงี้ยครับวิถีเด็กทะเล ก็เล่นสนุกไปเรื่อย แล้วก็ ไอยูโรเองมันก็ได้ความรู้ของมันด้วย เดี๋ยว ช่างณเดชน์ก็จะปั้นให้มันทำช่องทำอะไรนะเขาก็ ชอบหากินนะครับเขาก็มี วิถีเที่ยวเล่นตีปลาตกปลาของเขานะกับเพื่อนเขาแหละเขาก็ทำช่องของเขา เดี๋ยวจะให้เขาเริ่มทำแล้วก็เริ่มตอนนี้เขาก็เริ่มเรียนรู้ ดูการถ่ายคลิปดูการจบช็อตตัดช็อต ตามแบบที่ผมทำนะครับก็พยายามถ่ายทอดให้เขา แล้วก็พอออกมาอย่างเงี้ย ผมให้เขาถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็ให้เงินเขาครับ <laughs> เขาก็จะใช้เวลาว่างแบบ ก็ได้เที่ยวเล่นด้วยแล้วก็ได้ความรู้อีกแล้วก็ยังได้เงินอีกนะ มาดูรอบที่3กันครับ ปลากดใหญ่อีกแล้วครับตัวนี้ นี่ ปึ๊บ นี่ครับ โอ้วันนี้ปลากดเข้าดีครับ ปลากดตัวสวยๆด้วยวันนี้ โอ้ ปิดท้ายรอบ3ครับ <laughs> ด้วยกุ้งนะ ช่วงนี้เนี่ยกุ้งขาวเริ่มเข้าเยอะแล้วครับ แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยจะเป็นช่วง ฤดูเขาเรียกว่า ช่วง หน้าใสกุ้งใสเคยจะมาแล้วพวกกุ้งอกคักอะครับจะเข้าฝั่ง ไปดูรอบเท่าไหร่แล้วเนี่ยเท่าไหร่ละสี่
สี่สี่สี่อะ
สี่ครับ ใหญ่ไหม
ได้อยู่ฮะ
อะไรอ่ะโอ้ ติดหัวนิดเดียวครับ ตัวนี้เป็นของเด็ดอีกอย่างหนึ่ง ปลากระบอก นี่ ใหญ่มากอ่ะ กุ้งครับ ก็ เรากู้กันทั้งหมด4รอบครับวันนี้จากช่วงบ่าย 2ตอนนี้ก็ แดดเริ่มอ่อนแล้วประมาณสักเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้ก็รอเวลาเก็บอวนครับ ก็เดี๋ยวกลับไป เทปลาให้ดูชัดๆกันที่บ้านนะครับตอนนี้กลับกันก่อน กลับมาอาบน้ำอาบท่านะ <laughs> วันนี้ครับทั้งหมดนี้ อย่างที่บอกนะครับว่า วันนี้เนี่ย น้ำมันเป็นช่วงน้ำเสียแล้วก็น้ำมันใสด้วยครับ ปลาก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่ายังได้เป็นมื้อครับ กระบอกสวยๆเลยนะครับ3ตัวได้มั้งแล้วก็ วันนี้ปรากฏเข้าใหญ่ๆมากนะครับนี่ แล้วก็ยังได้กุ้งอีกครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเอา ปลาพวกนี้ไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ ได้แล้วหนึ่งมื้อ หลังจากกลับ มาจากทะเลนะครับเราก็เอาปลามาให้แม่นะ เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูพิเศษกันครับจาก คลิปก่อนหน้าเนี่ย ที่เราไปตัดละกำป่ากันมาเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามีเมนู จากละกำอีกหนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันว่าจะทำเป็นเมนูอะไร ก็ไม่ต้องเดาให้ยุ่งยากนะครับเมนู ที่ทำจากละกำเปรี้ยวๆกับปลาทะเลแบบนี้เนี่ย ก็คือแกงส้มนั่นเองครับ <laughs> ปลากดเนื้อดีๆเนี่ยหรือว่าปลากระบอกหรือว่ากุ้งขาวเนี่ย ทำแกงส้มเนี่ยโอ้ย ถือว่าสุดยอดมากครับแล้วที่สำคัญเนี่ย ผลไม้ที่ให้รสเปรี้ยวเป็นละกำด้วยเนี่ยก็จะเป็นเมนูพื้นบ้านทางตราดเลยละครับ น่าจะนิยมทั้งทางตราดตะวันออกแล้วก็ทางใต้เลยนะกับการ แกงส้มใส่ส้มละกำแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแม่ทำปลาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะไปเริ่มขั้นตอนการแกงกันครับ แม่ครัวลองชิมนะครับ
โอ้เปรี้ยวนัก
<laughs> ก่อเตาตั้งกระทะรอแม่ครับ แล้วนี่ก็คือปลากับกุ้งของเราครับ เริ่มด้วยการละลายน้ำพริกแกงนะครับ ก็แกงส้มทางตราดหรือว่าทางภาคตะวันออกภาคกลางเนี่ยนะจะเป็นแกงแดงนะครับจะไม่ใส่ขมิ้น แต่ถ้าเป็นทางพี่ๆน้องๆนะทางใต้ก็จะมีขมิ้นนะครับจะออกเหลืองๆแต่แกงทางนี้จะเป็นแกงแดงๆครับ แม่จะเหยาะเกลือใส่ไปด้วย น้ำแกงเริ่มร้อนแล้วเนี่ยแม่จะใส่ เนื้อระกำลงไปเลยนะครับมันจะได้เปื่อยๆ ความเปรี้ยวจะได้ออกถนัดๆครับ จากนั้นปิดฝารอเดือดครับ เดือดพล่านแล้วครับ จากนั้นจะเริ่มใส่ปลา ปิดฝารอให้เดือดจนปลาสุกอีกรอบครับ เดือดแล้วนะแม่
เดือดแล้ว
โอ้หอมระกำขึ้นจมูกเลยครับ จากที่เราใส่เกลือไปตั้งแต่แรกแล้วก็ใส่ระกำเปรี้ยวไปแล้วนะ จากนั้นแม่จะใส่
รสนัวจ้า
รสนัวนะ รสนัวของแม่ก็คือ ผงชูรสนะครับ
ใส่
และอันนี้รสอะไร
รสดีค่ะ
<laughs> อันนี้รสดีเมื่อกี้รสนัวเหรอ อ้าว
น้ำตาลทรายจ้า
ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แม่จะชิมนะครับ เอาย่าง
อร่อยแล้วจ้า
จะใส่ใบมะขามอ่อนหน่อยเหรอ
จ้า
โรยหน้าใช่ไหม
จ้า
นี่ใส่เลยครับ มันก็จะเปรี้ยวเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยครับด้วยยอดมะขามอ่อน
เติมน้ำปลาหน่อย
แม่จะใส่น้ำปลาเพิ่มอีก นิดหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไป ตักลองชิมด้วยกัน แกงส้มก็ต้องคู่กับไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวบางๆกรอบๆนะครับ เสร็จเรียบร้อย มาครับ กินข้าวกัน ข้าวเย็นนะ ตั้งนี้ กับข้าววันนี้เรามี แกงส้ม ไข่เจียว แล้วก็อันนี้เป็นเมนูพื้นบ้านอีกหนึ่งอย่างครับปลาแป้น เขาเรียกว่าปลาแป้นฮิปอ่ะ มันก็คล้ายๆต้มเกลือนะแม่เนาะ มาแม่กินเลย แม่ชอบนะครับ แกงส้ม เอาก่อนละ แต่ผมชอบกินกับไข่เจียวแล้วก็ เอาน้ำแกงส้มเนี่ยครับราด อร่อยครับ ทำกับข้าว โดยใช้ละกำเนี่ย มันหอม กลิ่นมันหอมครับละกำเนี่ยมันทำให้ กับข้าวที่เราทำเนี่ยโอ้ยหอมโคตรน่ากินครับ ปลาแป้นต้มเกลือหรือฮิปเนี่ยแม่ชอบมากๆครับ <laughs> ซื้อมาต้มแล้วก็ อุ่นกินเรื่อยๆฮะเป็นกับข้าวค้างมื้อ <laughs> อร่อยไหม
อร่อยจ้า
<laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั้นๆเนี่ย ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ ขอลาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย